ครับสวัสดีครับผมพ่อกับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ ตอนนี้ก็แล่นออกจากเขื่อนป่าสักนะครับสิลัดออกไปใส่ไอ้ หมวกเหล็กเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันระยะทาง 26 กิโลนะครับ ไปทางไปน้ำให้น้ำสวนสิล่ะพี่น้องเอ้ย ให้มาสระบุรีแต่ว่า มาไอ้เข้าเขตลพบุรีนะครับ เขาสิคิดให้ผมอย่างไรยังบ่ฮู้นะครับ เข้ามาประมาณ50 กิโล หากกลับคืนมาอันนี้แล่นอยู่เลาะป่าซักนะครับ เบิ่งยาวๆไปเด้อพี่น้องเด้อคือนอตคือถึงคือเก่านะครับ เพราะว่าผม ไปทั่วทีปคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเอาสิลัดออกไปทั้งบางน้ำเปรี้ยวลัดออกแก่งคอยบ้านนาบางน้ำเปรี้ยวไปพุ่นเหรอพี่น้องเอ้ย อันนี้ทางบ่เคยมาจักเทื่อเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปทางบ้านหลังเขาทางบ้านโป่งตะคบเนาะพี่น้องเนาะเป็นทางสวนเลนนะครับ ป่ามันงามงามพี่น้องเอ้ย ป่ามันป่าอ้อยนะครับ นี่บอดเพิ่นในด้านนี้ คันออกไปทางไอ้ที่ผมมาทางเขาขาดทางไอ้แยก บ้านเขาสูงทางไอ้ พัฒนานิคมเขาเห็ดทางนะครับรถติดรถตกเนี่ยผมก็เลยบ่อยากไป ลัดอย่างเดียวครับงานแล้วแล้ว มาทางรถทั้งของ14ตัน420นะครับ ทางคนนักคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> 78กิโลนะครับ อุดมสมบูรณ์ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นนะครับ เมียเลี้ยงดีเมียเลี้ยงดี งานบ่ค่อยมีแล่น เมียไว้อยู่บ้านเก็บข้าวกินแล้วก็นอนนะ ขอบคุณครับหรือแล้วผมก็ได้เนาะเมียเลี้ยงดีป่านนี้เนาะหาใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ทางอุบลเขาก็หาใส่บ่ได้เด้อันผัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำท่าลูกท่าเมียนะเขาแม่นล่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อสกลมีผู้ฆ่าผู้เดียวยังวะ <laughs> นะครับมาทางนี้ก็เป็นวัดนะครับจักวัดอย่างหลวงผมก็บ่จัก ขั้นกลางคืนก็บ่เป็นตามาแล้วย่านเนาะพี่น้อง ย่านแนวบ่เห็นโตแล้วโอ้เป็นวัดมีพระใหญ่พระหยังครับ เบิ่งป่ามันพี่น้องเป็นอะไร สดสวยสดสวยนะครับ ที่ขับรถเลาะเนี่ยหาวิวเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกหลานล่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> ไกลก็ไปนะครับ เพื่อจะได้คลิปได้อย่างลงเนาะ เอา บ่ได้เบิ่ง GPS ได้พี่น้องครับมนป้ามนดงไปเลยได้นี่ GPS ก็ตัวอยู่เรื่อยสิรินะพี่น้องเอ้ย เป็นคนตัวหน่อยตัวหลายได้สิริคู่มือนี่ คันเว้าเนี่ยก็เครียดได้พี่น้องเอ้ย ผมเคยเว้าแบบคำบทสุภาพเท่านึงเนาะ โอ้มันเว้าใส่คันแม่นเห็นหน้ากันฮอดอายพี่น้องเอ้ย ว่าเฮาสิไปทางนึงเพิ่นก็ให้เฮาไปทางนึงเนาะ ลืมเอาขากล้องมาพี่น้องเอ๋ยก็เลยเอา มือถ่ายทางก็แคบเนี่ยครับรถนำเนาะพี่น้องเนาะ ฟังเสียงรถขึ้นโพนพี่น้องเอ๋ย ทางก็โคตรเคี้ยวโคตรโค้งเอา ไปตามขยเยิมแล้วพี่น้องเอ๋ยเลาะไปเพื่อ แฟนเพจเพื่อพี่น้องทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ทั้งเลียวริวก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ เห็นเขาเฮ็ดก็เฮ็ดน้ำเขาพี่น้องเอ้ย งมๆซาวๆเนาะพี่น้องเอ้ย คันบักสองซาวละถือคิงในผู้ขาด เอ้ยพี่น้องเอ้ย งานกับจ้าฮอดไปพี่น้องผมท่านได้เบิ่ง น่าจะเป็นมื้ออื่นผม เพราะว่าผมมาไล่เบิ่งแล้วผมอยู่คันที่20นะ ห้อยห้อยห้อย มาแห้งเลยได้ทิศมาแห้งเลยได้ ปลาใหญ่กว่าได้ และก็เท่ากว่าอีกต่างหากได้ <laughs> นะครับเบิ่งไอ้ บ่อนเพิ่นเลี้ยงแบ่เลี้ยงงัวเพิ่นเนาะพี่น้องเห็นบ่ หญ้าเหียนๆนะแม่นล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้เกียร์ห้าบ่อยากไหวพี่น้องเอ้ย มันเป็นภูเขาหมกหินก็มีนะครับ รถเขาแล่นได้เฮาก็สิแล่นได้แต่ว่าเฮารถเป่าเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่แท่งเปล่าๆอีก7ใบบนรถนี่ ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ป่ามันเพิ่นก็ปลูกโอ้ ค่อยกิ่งดิ่งใช่ไหมตัวนี้ ห้วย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  คักอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ลงกิ่งดิ่งได้ลงเกียร์4แล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนมากคันรถนักเขาสิบ่ค่อยเที่ยวกันนะครับทางนี้ อันนี้ผมถือว่ารถเปล่าแล้วนะครับ เพิ่นว่าสิไปออกทางไอ้นี่ละ ผมว่าสิแล่นไปออกแก่งคอยแต่ว่ามันแล่นไปไกลแล้วมันแล่นกลับคืนนะครับ ลงกับบ่ลงธรรมดาพี่น้องทางโค้งอีกต่างหาก นะครับ ถ่ายเพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อ FC นะครับห่วย เดี๋ยวว่าเขาปิดหัวบัดใดแท้ทางเข้าบ้านเขานะครับ ทางก็โคตรเขี้ยวจังหน่อยพี่น้อง ขั้นบ่ถ่ายก็เสียดายวิวเนาะพี่น้องเนาะ ห่วยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงได้พี่น้องไอ้ทางเพิ่น เบิ่งในกล้องนี่สิบ่ปานใดพี่น้องเอ้ย ต้องมาสัมผัสดูนะครับ ป่าข้าวโพดบ่ค่อยงามนะครับ หน่อยทางคือแคบเข้าแคบเข้า หาบ่อนกลับรถบ่ได้ละให้กั้นแน่นอนพี่น้องเนาะ ลอดตีนเขานะครับ ก็จะเห็นมีไร่ข้าวโพดมี ข้อสะพานข้อขวดนะครับทางข้อขวด เข้าหมู่บ้านไม่จังไงล่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> ทางสวนเลนอยากแคบจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ รถลูกค้ามาคันเดียวก็เต็มทางแล้วพี่น้องเอ้ย คือแล้ว เพิ่นเกี่ยวหญ้านะครับ โอ้ วิวเพิ่นคักนะครับเพิ่นเกี่ยวหญ้านะครับ โอ้ขึ้นเกียร์สี่พี่น้องเขาก็มีอยู่เลยพี่น้อง เบิ่งวิวโอ้วิวเป็นร้อยล้านพี่น้องเลย เส้นทางบัวบานไหนครับ จะบอกได้ว่าทางลูกรัง <laughs> เลียนมาเลยสุดตุ่มดุ่มกูท่าไอ้เนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้เอาไว้ลงค่อยนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อโอ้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  ห่วยห่วยห่วยทางคอนกรีตพี่น้องเอ้ย สิรู้จักว่าทางคอนกรีตทางบ้านเฮาเนาะ คือกันครับคือกันแต่ว่าวิวเพิ่นโอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะทางแคบเนาะครับ เดี๋ยวออกไปจังหน่อยเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ ครับขอขอบคุณนะครับจากผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับสวัสดีครับ